ก็สวัสดีครับนะนะวันนี้ก็อยู่แถวสุวินทวงศ์นะหนองจอกวันนี้ก็ วันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไงไปดูผลงานครับ
ไหลครับโอ้โหไม่โดน ชอบไหม ถอนครับ โดนเลยครับ ตะเพียน ตัวแรก ตัวแรกของวันนี้เลย ถอนครับโอ้โหยังไม่โดน ลงตัวเดียว แม่งถอนนี้ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ โอ้ นอนจริงๆเลยกิน ถอนอีกแล้วครับ มา ติดมาเลยครับนะนะตัวนี้อ้าวหลุดร้อยหลุดเข้ากระชัง คนมันจะได้ป่านะครับนะ ถอนร้อยครับ ปลาอะไรนะ ตัวใหญ่ นี่ ถอนแล้วครับนะนะโอ้โหดูมัน นะครับนะนะไม่รู้ หยุดเลยเมื่อกี้ทันเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับ ใช้ดีครับ ไม่มีตกไม่มี ถอนก็โดน กินเราเรื่อง ถอนครับ ใหญ่เลย เออเทียนเกี่ยว เผื่อทุน ถอนนี้ถอนอีกแล้วไม่ถูก ไอ้วะ โดนเลยครับนะ โอ้ยอะไรครับเนี่ย เป็น หมอครับ มันเริ่มเลยครับเนี่ย อ่าเสด็จนะครับ ปิดกล้องก่อนไหมเนี่ย ถอนครับ โดนเลยครับ ถอนครับ เริ่มเลยตะเพียน ใหญ่ สวยแล้วนะนะ เอาละ เอาโอ้โหหลุดครับนั่นนะ โอ้ยถอนหมดเลย ถอนเด้งเลย
ไงดี นี่ก็ บ่ายสามแล้วครับ ดีช่วงนี้เงียบเลย เดี๋ยวงั้นผมขอส่งงานเลยนะครับ